ทีนี้ก็ไปค้นพบไอ้หลักศิลาจารึกหลักที่สอง
ค่ะ
ในอุโมงค์วัดศรีชุมที่เราไปลงไปดูกันนะ
เก่าไปอีก
ไปค้นพบอันนั้นนะ นี่ไอ้นี่พระเขียน เนี่ยหลวงพ่อศรีสัทธา
หลวงพ่อศรี
หลานของพญาผาเมืองเป็นผู้จารึก เขาจะบรรยายมาเลยซึ่งความไอ้โกหกไอ้ของ
หลักหนึ่ง
ราชวงศ์พระร่วงที่แย่งอำนาจของเขาอะ
ล่วงเจ้า
ว่า พญาศรีนาวนำถมเนี่ย เป็นผู้สถาปนาอาณาจักรศรีสัชนาลัยขึ้น แล้วก็ไปยึดสุโขทัยมาจาก ขอม
ของ
ยึดได้แล้วขมรมายึดกลับไปอีก จนมาถึงสมัยพญาผาเมือง ลูกของพญาศรีนาวนำสมเป็นเพื่อนกับ พ่อขุนบางกลางหาวพ่อของรามคำแหง
ค่ะ
ก็ ไอ้เขมรมายึดเมืองอีกพวกนี้ก็ไปรุมโจมตีเขมรแตก เมื่อโจมตีเขมรแตกแล้ว ก็ยึดสุโขทัยกลับมาได้ จารึกก็บอกพญาผาเมืองแต่งตั้งให้ ไอ้บางกลางหาวเป็นเจ้าเมืองสุโขทัย
สุโขทัย
ไม่ได้ให้เป็นกษัตริย์ไม่ได้
แค่เป็นเจ้าเมือง
เป็นเจ้าเมืองแต่ให้ชื่อตัวเอง
อ๋อ
ค่ะ
ซึ่งตัวเองเป็นลูกเขยชัยยะวรมันที่เจ็ด
ค่ะ
กมลเตงเห็นไหมกมลเตง
ค่ะ
อันศรีสรบดินทราทิต
ค่ะ
ก็ให้ บางกลางเท้าชื่อนี้ไปก็เป็น กมลเตงเห็นไหม
ค่ะ
ศรีอินทรบดินทราทิต แต่หลักศิลาจารึกหลักศิลาไม่กล้าใช้ชื่อนี้ใช้ชื่อศรีธนาทิต ว่าเป็นกษัตริย์สุโขทัยมันเป็นเจ้าเมือง แล้วอ่านตรงนี้มันก็รู้ว่าเจ้าเมืองหรือว่ากษัตริย์เนี่ย ก็ทำไม่ถูก มันเปลี่ยนไม่ได้ในประวัติศาสตร์ ทีนี้มันเกิดขัดแย้งระหว่างไอ้ความถูกต้อง กับไอ้ที่รัชกาลที่สี่ไปค้นพบนี่มันก็คาราคาซังมาเรื่อยทีนี้นี่ผมไม่เกี่ยวใครอ่ะ ความจริงก็คือความจริง ไม่เกี่ยวกันทั้งนั้น ความจริงต้องว่าอย่างนี้ใครว่าไม่จริงค้านมา
แต่มันก็มีช่วงหนึ่งนะคะที่มัน มีกรณีข้อขัดแย้งทางประวัติศาสตร์อยู่ค่ะมันก็ มีการวิพากษ์กันอยู่ <coughs> ก็จะไม่ได้ว่าเวทีไหนนะคะเขาวิพากษ์ว่าจริงๆอ่ะหลักที่หนึ่งน่ะอาจจะเชื่อกันด้วยซ้ำว่ารัชกาลที่สี่เป็นคนเขียนเอง
อ๋อ
เป็นคนเขียนขึ้นมาเองเพราะว่าคือด้วยความที่
เออใช่ใช่
ท่านน่ะไม่มีความโดดเด่นช่วงนั้นเองต่างชาติกระแสของยังยุคล่าอาณานิคมใช่ไหมท่านก็บวชมาตลอดนะเพราะฉะนั้นมันจะขึ้นมามันก็ต้องมีอะไรที่
อ่าใช่ใช่ อ่าใช่ ที่โดดเด่นนิดนึงนะ
ประดับบารมีเหมือนว่ามีตัวที่ส่งบารมีขึ้นมาเพราะว่าหลังๆมันจะมีความที่มีความขัดแย้งกันอยู่ท่านก็มีความโดดเด่นท่านก็ไม่ใช่นักรบไม่ใช่พ่อค้าเหมือนในการที่สาม
ใช่ อ่าใช่ใช่ อ่าใช่
คือหลายๆอย่างท่านก็เอาความเป็นปราชญ์ท่านก็เลยอาจจะเป็นการสร้างเรื่อง
ทอมไป
ด้วยความบวชนาน
ของความที่เป็นปราชญ์แล้วอีกทฤษฎีหนึ่งที่คุณพ่อพูดถึงมันก็มีการพูดมาเหมือนกันนะคะแก้วเคยคุยกับทางกัมพูชา เขาบอกเอ้ยแล้วก็พอมานั่งดูมันมีอีกมุมหนึ่งก็คือในช่วงที่อย่างที่เราพูดประวัติศาสตร์สุโขทัยอะนะคะสามเพื่อนรักสามคน พ่อขุนเมงลายพ่อขุนบางกลางหาวพ่อขุนผาเมืองเนี่ยค่ะ พอมันโดดเด่นขึ้นมาจริงๆแล้วเป็น ในมุมมองของกัมพูชาเขาบอกว่าเป็นกุศโลบายของเขาเพราะไอ้นี่เก่งแล้วถ้าสามคนมันรวมปุ๊บแล้วภูจะอยู่ลำบากก็จะ แบ่งแยกแล้วก็ปกครองง่าย เห็นว่าเก่งคนนี้ท่าทางดีก็ส่งลูกสาวเหมือนช่วงของเราอ่ะที่ต้องส่งลูกสาวเมืองประเทศสลาต้องส่งมาลูกสาวให้ไปดองกันซะมันจะตีมันยังได้คิดถึงหน้าพ่อตา <laughs> อะไรประมาณนี้แล้วก็ทำให้ความเป็นปึกแผ่นของสามเพื่อนรักสามคนเนี่ยมันจะมีความห่างเพราะนี่มันก็จะมีอิงหลังกันมากขึ้นอะไรอย่างเนี้ยค่ะ
ทีนี้ไอ้เรื่องที่ว่าส่งลูกสาวไปเป็นดองเนี่ย
ค่ะ
ไม่ใช่พระนางเสือง พระนางสุขรหมาเทวี เห็นไหม
ค่ะ
ก็ไม่ได้ให้เป็นขุนบางกาหาวเขาให้ผาเมือง
ให้ผาเมืองค่ะ
มันหลักฐานจารึกมันมีชัดทีนี้การให้ผาเมืองให้ไอ้พระนางสุขรหมาเทวีเนี่ยเป็นดองเนี่ยมันไม่ใช่เรื่อง จะมารุกรานอะไรเรามันมีจารึกในไอ้เวียดนาม
ใช่ค่ะที่จะ
เพราะว่า พระเจ้าชัยยะวันที่7เนี่ย
ค่ะ
กำลังกอบกู้เขมรที่ถูกไอ้จำปาโจมตีแตก กำลังจะรบกับจำปาก็กลัวว่าไอ้ไทยไอ้เนี่ย ไอ้ทางเราเนี่ยจะไปช่วยจำปา
จะตลบหลัง จะตลบหลัง
ไอ้เวียดนามจะช่วยจำปาก็ส่งลูกสาวมาให้แต่งงานสุขรมาแต่งงานกับลูกของศรีรามสมคนหนึ่งและส่งไปแต่งงานกับลูกสาวไอ้เวียดนามคนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
จารึกมันมีชัดอย่างนี้
ค่ะ
ทีนี้ ไอ้ตอนนั้นนะของเขมรไม่ได้ปกครองเรา จนกระทั่งพระเจ้าชัยยะอมรที่7เนี่ย ขึ้นเป็นกษัตริย์เขมรแล้วก็ ไปยึดจำปาได้แล้ว มีอำนาจมากถึง มันเริ่มต้นเมื่อพ.ศ.
ค่ะ
1724 ถึงแผ่อำนาจเข้ามาทางนี้
ค่ะ
ถึงมายึดเราเนี่ยซึ่งมา ยึดลพบุรีกลับคืนเพราะถือว่าลพบุรีเป็นส่วนหนึ่งของเขา
โวของเขา โวเป็นของเขา
เนี่ยกัมพูเชียมันบอก
ค่ะ
กัมพูเชียละโว พอ ไอ้ละโวจะส่งทูตไปจีนจีนบอกไม่รับ เพราะว่าเป็นส่วนหนึ่งของกัมพูชา
ค่ะ
แต่ว่าไอ้ข้างศรีสัชนาลัยส่งไปเขารับ ทูต
พูดของศีรษะ
มันเรียกว่าเฉิงเหลียง คือเฉลียงอ่ะ
ค่ะเฉลียงเฉลียงค่ะอาณาจักรเฉลียง
เฉลียงพอเฉลียง เมืองเฉลียงถูกน้ำพัดพังก็ไปสร้างศรีสัชนาลัย
ค่ะ
เนี่ยก็สร้างศรีสัชนาลัย เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นเฉิงไอเฉิงไอเป็นไอ เนี่ยเจดีฟู
เจดีย์
เจดีฟู จีนก็งงแต่ว่าเขาเคยติดต่อกันเขายอมรับทูต ไอ้เจดีฟูก็ ไปจีนจีนก็ส่งทูตมาเจดีฟู เนี่ย นักประวัติศาสตร์ฝรั่งมาค้นหา มาพบไอ้เจดีฟูในพงศาวดารจีนก็มาเขียน เราค้นหากันเกือบตายหาไม่พบ เนี่ยพวกผมไปที่ศรีสัชนาลัย
ค่ะ
บอกว่าศรีสัชนาลัยคือเจดีฟู พวกเนี้ยจะ เป็นลูกเขย ชัยวรมันที่ 7ทีนี้ในช่วงเป็นลูกเขยพ่อตากันอยู่เนี่ย
ค่ะ
ก็คง ไม่เป็นเมืองขึ้นแต่ว่ายอมสวามิภักดิ์ ยอมสวามิภักดิ์พอชัยวรมันที่7สวรรคตไอ้กษัตริย์องค์ใหม่ขึ้นมา
ก็ไม่
ไอ้ทางนี้ผาเมืองกูไม่รับ
แยกตัว
กูกับลูกเขยเหมือนกัน กูไม่รับมึงไม่รับไอ้นี่ก็เอาขอมสบาทโขลำโพง
ค่ะ
มาโจมตีสิ มาโจมตีศรีสัชนาลัย นี่ผาเมืองกับบางกลางท่าต้องออกไปรบถึงชนะนี่มันเกิดมาตอนนี้ไอ้ที่ว่านางเสืองเป็นเขมรเนี่ยมันเอามาจากไหนอ่ะ
ทานข้าวค่ะ ทานข้าวค่ะแล้วก็เป็นนั่นเป็นกู่คงไม่ทัน
เนี่ยมันเอามาจากไหนมันเขียนคิดเกินมาเองไอ้ผู้ว่าชัยภูมิ
ค่ะ
ผู้ว่าเนี่ยผู้ว่าเพชรบูรณ์ เนี่ยแกไม่รู้นี่
ค่ะ
แกเรียนช่างกล เรียนช่างกลแล้วก็เรียนทางวิทยุ
สีเทพ
จับผัดจับ ไอ้กระทรวงมหาดไทยมันตั้งไอ้วิทยุสื่อสารขึ้นมาไอ้นี่ก็ไปเป็น
ค่ะ
มหาดไทยจับผัดได้เป็นผู้ว่า นี่เราสืบสาวราวเรื่องมันหมด
ค่ะ
ก็มาพูดเรื่องนางเสืองเขียน เล่นสุด ว่าขุนบางกาหาวเนี่ยไอ้ว่าไอ้เนี่ยพญาผาเมือง
ค่ะ
ซึ่งมี นางเสืองเป็น
นางเสือ
มเหสีเนี่ย
ค่ะ
ก็กลัวจะเกิดรบรากับขุนบางกลางเท่าหรือ ออกบวช
ค่ะ
ดูมันเขียนสิ
ค่ะ
มันไม่ใช่ประวัติศาสตร์กูไปอ่านด้วยดิ
ค่ะ
ไอ้ผู้ว่า
อ๋อผู้ว่าเป็นคนเขียน
เพชรบูรณ์
เป็นคน
นี่เสือกอย่างนี้ทำให้เสียหายหมด
ยกใหม่ใช่ไหมคะ
ยกใหม่มาก็เลย
ไอ้ที่ว่ามีการสัมมนาประวัติศาสตร์เถียงกันเรื่อง
เวียนหัวไปหมด
ไอ้ศิลาจารึกหลักที่หนึ่ง
หลักที่สอง
ไอ้คนเถียง หลักที่หนึ่งเนี่ยเขามีหลักฐานแน่นหนา เพราะการแปลงและการที่สี่แล้วมันชัดเจน ผมเชื่อว่าการที่สี่ไม่ได้ปลอม มันมีมาแต่เดิมแล้ว แล้วก็เข็นลงมาอะไรลงมาแล้วให้ สมเด็จพระสังฆราชแล้วก็ไปเชิญพวกเขมรมาแปลต่างๆก็มีรู้หลักฐานมีชัดไม่ปลอม
มาชำระกันใช่ค่ะตอนนั้นมีชำระ
ไอ้พวกที่เถียงว่า หลักที่หนึ่งปลอมอ่ะมันไม่ได้อ่านศิลาจารึกหลักที่สอง
อ๋อ
มันไม่รู้ถ้ารู้ปุ๊บเนี่ย จะได้เห็นว่าไอ้ศิลาจารึกหลักที่สองเนี่ยเขาเขียนขึ้นมาบอกเล่าเรื่องราวว่าไอ้หลักที่หนึ่งผิดยังไงเนี่ย
แก้ มัน
นี่
มีสองทฤษฎีค่ะก็คือว่าไอ้ตัวที่สองขึ้นมาก็เพื่อบันทึกแก้ไขที่มีการชำระว่าเจอพอดีไปเหมือนเราค่ะเจอหลักฐานใหม่ขึ้นมาเอาเจอเพิ่มเติมเพราะ
นั่นแหละ ใช่ใช่นั่นแหละเขาไม่ได้ว่าอะไรหรอกเขาเพียงแต่ว่า
ขุดตอนแรกก็นึกว่าอย่างเงี้ยก็เหมือน
ให้รู้ความจริงแค่นั้น
เออใช่
ขุดหลุมอ่ะชั้นแรกแล้วก็เข้าใจว่าเราอยู่ยุคนี้แต่พอลงไปข้างล่างอีกอ่ะเจออีกก็เลยต้องมาแก้ว่า
ยังมีอีกใช่เออ
และผู้ที่หลักศิลาจารึกหลักที่สองเนี่ยเขาเป็นหลานของพญาผาเมืองและเป็นขุนศึก
หน้านี้แก้ผิด
เป็นขุนศึกนักรบมาแต่เด็ก16 ปี เขาขับช้างศึกไป
ชนช้าง
ไล่ฟันไอ้เจ้าเมือง ที่มาลุกรานตายคาคอช้างเนี่ย17 18 ปีเนี่ย ไอ้พวก ข้าศึกมารบเนี่ย พ่อเขาก็ ปู่เขาเนี่ยถูกไอ้ข้าศึกโจมตีแตกกระจายแล้วเนี่ย เจ้าศรีสัทธาไม่หนีเข้าไป บุกตะลุยไอ้นี่ และช้างที่เขาขี่เป็นช้างตัวเมียด้วย เนี่ย เป็นช้างตัวเมียแต่ว่าความกล้าหาญก็บุกเข้าไปนี่ไอ้ข้าศึกก็แตกหนีก็ตามฆ่าตาย เนี่ยเขาได้รับยกย่องก็เป็นขุนศึกกล้า พออายุ19 ปี เขาเกิดศรัทธาในศาสนาเขาขอบวชสละบท เขาก็คงรู้แล้วว่าถ้าขืนอยู่เนี่ย มันก็ต้องรบราฆ่าฟันฆ่าพี่น้องกันเอง ฆ่าเพื่อนฝูงกันเองกูบวชดีกว่า เขาก็บวช แล้วก็ธุดงค์ไปที่ อินเดีย อินเดียมันถูกไอ้พวกอิสลามยึดหมดมันศาสนาพุทธเจ๊งไปแล้ว เขาก็ไปศรีลังกา ศรีลังกา เขาไปสร้างเรื่องราว ที่เกี่ยวกับศาสนาไว้มากศรีลังกายกย่อง ให้เป็นสังฆราชศรีลังกา เมื่อพระเจ้าอู่ทอง มาโจมตีสุโขทัยแตก พิษณุโลกแตกกลายเป็นเมืองร้าง แกก็นึกถึงว่าเมืองของบรรพบุรุษเนี่ยที่เคยสร้างไว้มันรุ่งเรืองมันเสียหายหมดแล้ว แกก็ไปชวนพวกเศรษฐีศรีลังกา ลงเรือมาช่วยซ่อมเมืองสุโขทัยเมืองศรีสัชนาลัยนี่หลักฐานเขามีชัดเจน ไอ้หลักฐานที่จารึกไว้เนี่ย เขาบอกเวลาศรีสัทธาเสด็จไปไหนเนี่ย เสด็จไปที่ไหนเนี่ย ไอ้ชาวศรีลังกาจะตามขุดดิน ขุดรอยตีน ขุดรอยตีนศรีสัทธาเอากลับไปบูชาที่บ้าน เวลาเขา รดน้ำมันตักเอาน้ำไปไว้กินไว้เป็น สิ่งมงคลเนี่ยกันเสนียดจันไรนับถือเป็นพระพุทธเจ้าองค์ที่สอง เขามาสลักศิลาจารึกนี้ไว้ เราไม่อ่านในละเอียดเอง เป็น มนุษย์มหัศจรรย์มากเลยที่ศรัทธาเนี่ย พวกผมก็ไปดูกัน เนี่ยเราเปิดโลก ไม่มีทางเถียงได้เวลาผมเขียนขึ้นมาแล้วเอาเถอะ ต้องเงียบ เนี่ยขอให้คุณ ไปทำต่อเนี่ยเรามา ผมว่าเยอะนะที่ผมพูด ผมว่าไม่มีใครพูดได้ขนาดนี้นะ นี่อายุผมมัน76 77แล้ว แต่ผมยังจำได้หมดเลย
เดี๋ยวเราไปทานข้าวกัน
เอามุมไหนมุมไหน
ให้สนใจไปดูได้นะคะที่ทำที่ได้จากการขุดค้น ก็จะมีพวกถ้วยโถชามพวกกระดูกที่ได้จากการขุดค้น ได้ เพราะกว่าจะไปถึงร้านก็เกือบเที่ยงค่ะ พอแล้วคะแนนเราก็ยิงยาว ไปพบกันค่ะ
เชิญครับเชิญครับ
มาด้านนี้นะครับเลื่อนมาด้านนี้นะครับ เลื่อนมาเลยครับ มีครับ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 